สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับผมดำริศวิริยกุลครับ
ค่ะดิฉันนะคะนางสาวนนทพันธ์ประทีปอุตสานนท์ค่ะ
ครับก็ ถ้าคนแฟนรายการคุ้นเคยคงจำได้แล้วช่วงหนึ่งก็มาเป็นพิธีกรพิเศษในรายการนะครับแต่ตอนนี้ไปเป็นอัครทูต
ใช่ค่ะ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  เป็นกงสุลค่ะเป็นกงสุลค่ะเป็นกงสุลที่สถานเอกอัครทูตณกรุงโรมนะคะ
กงสุลเหรอฮะ ครับวันนี้ก็เป็นพิธีกร
ค่ะ
พิเศษในรายการอีกวันหนึ่งนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมวันนี้เริ่มสาระแรกที่ไหนก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ สาระแรกนะคะคุณณัฐพันธ์ตรีเมฆนะคะรายงานมานายพีรวิทย์สุวรรณประเทศกงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์นะคะได้เชิญเจ้าของร้านอาหารไทยและเจ้าของธุรกิจไทยต่างๆในย่านไทยทาวน์นครซิดนีย์ร่วมประชุมกันที่ร้านอาหารแคปิตอลไทยซิดนีย์เพื่อรับฟังความเห็นในการยื่นข้อเสนอต่อเทศบาลนครซิดนีย์ขอติดตั้งป้ายไทยทาวน์ใจกลางนครซิดนีย์อย่างเป็นทางการพร้อมกันนี้นะคะจะขอปิดถนนเพื่อจัดงานเทศกาลไทยในย่านไทยทาวน์ปีหน้านี้ด้วยก็ต้องรอฟังข่าวดีกันนะคะ
ครับก็เป็นเรื่องของความเคลื่อนไหวของคนไทยในประเทศออสเตรเลียนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สาระที่2นะครับผมก็ยังมีรายงานจากการที่ไปฮ่องกงมาล่าสุดก็ไปเยี่ยม
ค่ะ
ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์
ค่ะค่ะ
นะครับ วันนี้ก็มีภาพการแสดงที่น่าสนใจคือ ตีกลองสังขยะ
ค่ะ
ที่ก็มีการแสดงของ
ค่ะ
ที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะครับวันนี้ก็น่าสนใจยังไงไปติดตามชมกันครับ
ค่ะค่ะ
ครับก็เป็นสาระที่น่าสนใจช่วงแรกนะครับช่วงต่อไปพบกับช่วงสัมภาษณ์พิเศษและนาทีธรรมนาทีทองครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่วัดสมเด็จเยอรมันค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับพระครูประหลัดไพบูลย์กิจค่ะ อัคควิปุโรนะคะ ท่านเป็นเจ้าวาดที่วัดสมเด็จที่เยอรมันค่ะกราบนมัสการค่ะ อยากจะให้ท่านเล่าเกี่ยวกับกิจกรรมของวัดที่ผ่านมาค่ะท่าน
เจริญพรคุณโยมกิ่งเพชร คือ วัดไทยในต่างประเทศหรือว่าในยุโรปในเยอรมันเนี่ยโดยเฉพาะวัดที่อาตมาดูแลอยู่ก็มีกิจกรรมต่างๆทั้งปี คล้ายๆกับวัดไทยที่เมืองไทยคุณโยมตั้งแต่ต้นปีมาก็งานปีใหม่ งานวันมาฆบูชา งานวันวิสาขาบูชา งานเข้าพรรษา งานวันศาสตร์ งานออกพรรษา แล้วก็งานทอดกฐินลอยกระทง ประมาณนี้แหละคุณโยมก็คล้ายๆกันเจริญพร
ค่ะ
บางครั้งก็จัดที่วัดบ้าง บางครั้งก็ไปเช่าห้องประชุมจัด
เมืองเนี้ยค่ะท่านอยู่ตรงส่วนไหนของเยอรมันนะคะ
คือคนไทยในเขตนี้ก็ถ้าเป็นเมืองใหญ่ก็จะมีมากหน่อย ถ้าเป็นเมืองเล็กก็เล็กลงไปตามลำดับ มีน้อยตามลำดับ ทีนี้รวมๆกันแล้วก็ประมาณ 2-3 พันคนคุณโยมนะ อยู่ในเขต 3-4 ประเทศในตรงนี้นะคุณโยมนะ ระหว่างเยอรมัน
อืม
ฝรั่งเศส แล้วก็ลักเซมเบิร์ก แล้วก็เบลเยียมเจริญพร ไม่ไกลออกไปก็เป็นฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เจริญพร
อืมค่ะ
อยู่ตรงนี้ก็ห่างปารีสประมาณ 400 กว่ากิโลเจริญพร
ก็ถ้าท่านผู้ชมนะคะผ่านมาแถวนี้นะคะก็มาร่วมทำบุญที่วัดสมเด็จที่เยอรมันได้นะคะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องขอกราบนมัสการค่ะ
ยินดีต้อนรับเสมอเจริญพร
ค่ะ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
สหรัฐอเมริกานั้นได้ชื่อว่าเป็นประเทศมหาอำนาจของโลก ทั้งนี้ไม่ใช่เพราะว่าเขามีประชากรมากที่สุด หรือมีเงินมากที่สุด หรือว่ามีกองทัพที่เกรียงไกรที่สุดเท่านั้น แต่การที่เขาเป็นมหาอำนาจของโลกก็เพราะว่าเขาเป็นประเทศที่มีภูมิรู้ ภูมิธรรม ภูมิปัญญา อุดมสมบูรณ์มากที่สุดในโลก ลองสังเกตดูก็ได้ นโยบายต่างๆ ทางเศรษฐกิจก็ดีทางการเมืองก็ดี มักจะแผ่ออกมาจากอเมริกาแล้วแพร่ไปทั่วโลก รถยนต์คันแรกๆก็ผลิตที่อเมริกา หรือแม้กระทั่งเครื่องบินลำแรกก็ผลิตที่อเมริกา สมาร์ทโฟนรุ่นแรกๆ คอมพิวเตอร์เครื่องแรกๆของโลกก็ผลิตที่อเมริกา เหล่านี้ทำให้อเมริกาครองความเป็นเจ้าโลก เพราะอะไร เพราะว่าเขาเป็นเจ้าแห่งความรู้ ฉะนั้นใครก็ตามที่อยากเป็นผู้มีอำนาจ บางครั้งไม่จำเป็นต้องมีเงินมาก บางครั้งไม่จำเป็นต้องมีอำนาจมาก แต่ขอให้เราพัฒนาตัวเองให้มีความรู้มากๆ แค่นั้นก็จะสามารถเป็นผู้มีอำนาจได้เหมือนกัน เหมือนกับที่ฟรานซิสเบคอนเคยพูดเอาไว้ว่า knowledge is power ความรู้คืออำนาจ
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services.
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ผมอยู่กับคุณรังสิมาโอลาลิกบุตรครับ เลขานุการเอก และก็เจ้าหน้าที่กงสุลประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นนะครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สวัสดีครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ไม่ทราบอ่านนามสกุลถูกป่ะ
อ่านถูกค่ะโอลาลิกบุตร
ครับ ไปอยู่ที่สวิตนี่ตอนนี้กี่ปีแล้ว
เกือบ2 ปีแล้วค่ะ
2 ปีแล้วครับคิดว่าคงจะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับคนไทยในสวิตเซอร์แลนด์ได้พอสมควร
ค่ะ ก็จะมาเล่าเรื่อง
โดยเฉพาะ ตอนนี้ได้ท่านทูตคนใหม่ท่านเฉลิมพันธ์
ใช่ ท่านเฉลิมพลทันจิต
เป็น
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นเอกอัครราชทูตที่แข็งขันมาก
แข่งขันมากค่ะ ท่านให้ความสัมพันธ์กับ การดูแลคนไทยในต่างประเทศมาก
ครับ
แล้วล่าสุดนี้ท่านก็ได้เปิด Facebook
ครับ
แล้วซึ่งเปิดโอกาสให้คนไทยในสวิสได้เข้ามาร่วม เข้ามาถาม เข้ามาตอบปัญหาอะไรต่างๆ ซึ่งมีสมาชิกเป็น 500 กว่าคนแล้วค่ะ
โอ้ 500 คน
ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงแล้วใกล้ชิดกับเราได้มากขึ้นค่ะ
แสดงว่าเนี่ย คนไทยในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยให้ความสำคัญกับ บทบาทของสถานทูตมากเลย
ใช่ค่ะ คือคนไทยจากแต่ก่อนจะมีอาจจะกลัวสถานทูตกลัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
แต่ว่าช่วงหลังๆเขาก็เริ่มรู้สึกว่าสถานทูตก็เป็นกันเองนะ
ครับ
ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้อะไรสามารถที่มาคุยปรึกษาทุกอย่างได้อะค่ะ
อาจจะเป็นเพราะท่านทูตเพราะดูข่าวจากข้อมูลที่ส่งทีมข่าวส่งมาเลยท่านทูตรู้สึกขยันไปงานต่างๆมาก
ใช่ค่ะ ท่านพยายามที่จะ เรียกว่าพยายามเข้าถึงแล้วเข้าใจทุกจุดทุกกลุ่ม
ครับ
ที่แสดงถึงความเป็นสวิตเซอร์แลนด์หรือเป็นคนไทยในสวิสจะได้เข้าใจแล้วช่วยเหลือได้ทันท่วงทีแล้วก็
ครับ
เหมาะสมอะค่ะที่จะช่วยได้
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เหนื่อยตามท่านทูตไปด้วย
ไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะก็เป็นเรื่องที่ทำอยู่แล้ว
ครับ ทีนี้ตอนนี้จะมี เรื่องของคนไทยอะไรที่น่าสนใจนอกจากเว็บไซต์แล้วมั้ง
ค่ะจึงตอนนี้จะมีโครงการใหม่ที่เป็นโครงการใหญ่มาตั้งแต่เมืองไทยแล้วก็คือโครงการพาสปอร์ตอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ครับ
รุ่นที่ 2 ซึ่งจะเปิดตัวในช่วงเดือนกุมภามีนานี่แหละค่ะ
ครับ
นอกจากนั้นก็มีเรื่องบัตรประชาชนไทยในต่างประเทศ
เอาเรื่องพาสปอร์ตก่อน
ซึ่ง ค่ะรุ่นใหม่นี้นะคะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บางอย่างซึ่งอาจจะต่างจากที่ท่านเคยรู้จักมาอย่างเช่นพาสปอร์ตที่เรียกว่าพาสปอร์ตธรรมดาที่ท่านคุ้นๆนะคะแต่ก่อนจะเป็นสีแดงเลือดหมูใช่ไหมคะ
ครับ
คราวนี้ก็จะสีเข้มขึ้นนิดนึงเป็นสีน้ำตาลนะคะแล้วก็จำนวนหน้าก็เพิ่มขึ้นกลายเป็น66หน้าท่านก็จะมีโอกาสในการที่จะสแตมป์ตราตม.อะไรได้มากขึ้นนะคะถึงจะอายุ5ปีแต่ว่าความบ่อยในการใช้ได้เยอะขึ้น
ครับ ครับ
ขณะเดียวกันพาสปอร์ตทูตที่ข้าราชการการทูตใช้อยู่ก็ยังเป็นสีเดิมนะคะ สีแดงสดพาสปอร์ตราชการก็เป็นสีเดิมอย่างนี้นะคะแต่ทุกอย่างก็เพื่อป้องกันการปลอมแปลงแล้วช่วยให้ ปลอดภัยยิ่งขึ้นแต่เวลาท่านที่จะไปเก็บลายนิ้วมือที่สถานทูตคราวนี้จะเก็บ10นิ้วนะคะ
ครับ
ก็4 4แล้วก็1 1
ครับแล้วมีพาสปอร์ตอะไรสีเขียว
สีเขียวนี่เราเรียกว่าพาสปอร์ตชั่วคราวนะคะใช้เวลาที่ท่านเนี่ยต้องการเดินทางไปอีกประเทศหนึ่งก่อนกลับประเทศไทยสมมติฉันมาทัวร์แล้วเกิดพาสปอร์ตหายระหว่างทางแต่ท่านมาอยู่สวิสแต่ท่านต้องไปอิตาลีต่อเพื่อให้ท่านได้ไปเที่ยวต่อเราก็จะอำนวยความสะดวกให้ออกเล่มนี้ให้นะคะ
ครับ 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 ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับพาสปอร์ตแล้วในสวิตเซอร์แลนด์นี้จะเริ่มได้เมื่อไหร่
ใช่ค่ะ ประมาณช่วงกุมภาเนี่ยค่ะเราพยายามให้ทันกุมภาไล่ๆกับที่ทางกรุงเทพทำอยู่
กุมภา ประเทศ เพราะประเทศไทยทราบจากท่านอธิบดีกรมการกงสุลคือคุณธงชัยชันสวัสดิ์ก็บอกว่าทางรัฐมนตรีก็ให้เร่ง
ใช่ค่ะ
ดำเนินการตั้งแต่ต้นปีแต่ว่าจะครบวงจรของพาสปอร์ต เล่มใหม่ก็คือ8 กุมภาพันธ์พร้อมกันในประเทศไทย
ที่กรุงเทพ ที่นี่ค่ะ
แล้วก็ในต่างประเทศก็ทยอยไป
ค่ะเราทยอยให้เตรียมการทุกอย่างให้ราบรื่นจะได้เปลี่ยนผ่านได้ดีนะคะ
ครับ ครับในส่วนของ ตอนนี้ทราบว่าคนเริ่มโทรมาถามมามากเรื่องพาสปอร์ต
เรื่องพาสปอร์ตด้วยใช่ไหมคะเรื่องบัตรประชาชนด้วยใช่ไหมคะค่ะก็ที่ช่วงหลังที่ถามกันมากก็เป็นเรื่องของบัตรประชาชนถามมาทาง
นะพาสปอร์ตใหม่ ครับ ครับ
Facebook ถามทางอีเมลแล้วถามทางโทรศัพท์นะคะ
แต่อย่าเพิ่งคุยหมดเดี๋ยวเราต้องคุยต่ออีกตอนหนึ่งเพราะว่ายังไงก็คุยกันตอนหนึ่ง น้อยไปสำหรับ สวิตเซอร์แลนด์ซึ่งถือว่า เป็นประเทศที่มีคนไทยอยู่อย่างหนาแน่นถ้าพูดหนาแน่นนะซึ่งวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณรังสีมาโอลาลิกบุตรนะครับเลขานุการเอกและก็จะทำหน้าที่เจ้าหน้าที่กงสุลนะครับประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับเริ่มที่คุณบีก่อนครับ
ค่ะปฏิทินแรกเลยนะคะปฏิทินแรกเริ่มที่ประเทศอังกฤษนะคะนายประสานเทพละเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนและคณะไปเยือนยิบรอลตาร์เพื่อเป็นประธานในพิธีประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่อดีตกงสุลกิติมศักดิ์
ครับ
และแวะเยี่ยมชาวไทยในเมืองยิบรอลตาร์พร้อมกับเข้าเยี่ยมคารวะพลเรือโทเซอร์เอเดรียนจอมผู้ปกครองเมืองยิบรอลตาร์ด้วยนะคะ
ประเทศที่2ครับไปที่ประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับคุณพีรพงศ์สกุลดีนะครับประชาพันธ์มาสถานกงสุลใหญ่ณเมืองเจด้านะครับจัดบริการกงสุลสัญจรครั้งที่ 2/2556 นะครับให้บริการชาวไทยที่นครมักกะนะครับที่โรงแรมอันไคมะนะครับเขตดาลานนะครับ วันที่ 30 มกราคมเวลา 16 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาและวันที่ 31 มกราคมเวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาครับซึ่งก็ทางสถานกงสุลก็บอกขอประชาสัมพันธ์ให้กับชาวไทยในซาอุดีอาระเบียในเมืองเจด้านะครับได้รับทราบกันนะครับ
ค่ะ
ก็ท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระก็
ค่ะ
ส่งมาได้ทาง thaioverseas1@gmail.com เหมือนเดิมนะครับแล้วรับชมได้ทางช่อง
ค่ะใช่ค่ะ
Bangkok TV ในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์ไว้ในวันเดือนปีนะครับ วันนี้คุณบี
ค่ะ
ก็ให้เกียรติมาเป็นพิธีกรพิเศษในรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามีโอกาสต่อไปก็คง
ค่ะยินดีเสมอเลยค่ะถ้ามีโอกาสได้แวะเข้ามานะคะยินดีเสมอเลยนะคะ
ครับ ครับผมวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน